มาครับประกาศอย่างเป็นทางการโอ้เพียงแค่2แต้มนะ
โอ้2 แต้ม
กลายเป็นไทยแลนด์2ครับที่ได้ไปครับเหรียญทองแดงตรงนี้
ยินดีกับอินโดนีเซียด้วยทั้ง2ทีมคว้าเหรียญทองและเหรียญเงินส่วนไทยแลนด์2แซงหน้าไทยแลนด์1มาได้ในการคว้าอันดับ3เหรียญทองแดงที่184ต่อ182นิดเดียวเท่านั้นเองนะ
ที่2ครับกำลังมาโอ้ยแล้วที่1เฉยเข่งครับ
จะมาคว้า Booyah ในเกมนี้พวกเขากลับมาแล้วในการเล่น2เกมติดๆนะ
ตีคิวครับไทยแลนด์ 1-1 บูย่าครับเกมนี้เขามาครับ
รอบนี้ขอบคุณน้องๆ Free Fire ทุกคนนะครับที่ให้เกียรติสมาคมดูแลนักกีฬาทีมชาติส่งไปแข่งที่ซีเกมเวียดนามครั้งนี้นะครับ
รู้สึกดีใจครับและภูมิใจมากครับ ที่ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย
ดีใจครับและภูมิใจครับที่ได้เป็นตัวแทนของคนไทยไปแข่งครับ
ไม่รู้สึกกดดันครับ ยอมรับในผลงานของตัวเองครับ แล้วก็อนาคตต่อไปถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาแก้ไขใหม่
ผลงานการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ ผมก็รู้สึกว่า พอใจอยู่ครับ เพราะว่า รายเซตที่ไปแข่งครั้งนี้เพิ่งรวมตัวกันได้ไม่นานครับ
รู้สึกยังไงเหรอครับสำหรับผมอะ ภูมิใจครับที่สามารถนำเหรียญ ทองแดงมาให้ แล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้แก่ประเทศแล้วครอบครัวด้วยครับ ทำให้ผู้ใหญ่เห็นด้วยว่าศักยภาพของอีสปอร์ตหรือว่าเกมมันไม่ทำให้เด็กเล่นไปวันๆนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกผมตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายครับ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็แบบเชียร์ผ่าน live stream ด้วยนะครับ
ต้องขอบคุณนักกีฬาที่สวมหัวใจนักสู้อย่างเต็มที่นะครับ